อ่ะเราก็จะมาทาน อาหารทานข้าวกันครับผมวันนี้นะครับผม อ่า เมื่อสักครู่นะครับ ที่ ต้มมาม่านะครับ วันนี้จะใช้ตะเกียบ ไม่ใช่ดัดจริต ไปใช้นะครับแต่ก็ไม่คล่องแคล่ว ดูในคลิป TikTok หรือว่าใน YouTube ในแพลตฟอร์มต่างๆก็ดี เห็น ชาวจีนเนี่ยเขาใช้ตะเกียบทานอาหารน่าอร่อยจะลองทำอย่างเขาบ้างนะครับ เมื่อสักครู่ที่ว่าต้มจืด ผักกาดขาวแครอทใส่เส้นมาม่านะครับต้มจืดผักกาดขาวแครอทมาม่าไข่ต้มครับ เนี่ยทำอย่างเขาบ้างนะครับ ข้าวสวยครับ เวลาเขากินเขาก็จะกินอย่างนี้ น่าอร่อยดีครับ ลองเอาอย่างเขาบ้าง จัดเลยครับ อืม ไม่คล่องแคล่วเหมือนเขา ถ้าเขาดูเขาคงจะว่าเราดัดจริตนะครับ อืมอะไรอย่างนี้ครับ ว่ากันไป บทจะซดน้ำก็ อืมอย่างนี้ครับ ถ้ากินอย่างเขาเราต้องหาขวดน้ำวางข้างๆเพราะมันจะแค้นแค้นคืออะไรแค้นคือจุกแค้นคือติดคอ <laughs> ภาษาอีสานเนี่ย เพิ่นสิว่าแค้น แค้นคือหยังแค้นคือติดคอนี่แหละครับผม นะครับผมแค้นคือติดคอ คือมันจุกนะครับ จุกคือแค้น อืม กินหอมบ้าง เพื่อให้จมูกเราโล่ง ใส่เลย อือหือ ใส่ใบหม่อน กินไม่คือหรอกครับ คำว่าไม่คือคือไม่ถนัด เพราะเราใช้แต่ช้อน อืม ร้อนๆ กินข้าวกับมาม่า กินเฮียปากเฮียข้างน้ำกับปะนั่น คนแก่ว่า <laughs> แล้วก็จะโดนแม่ตี อืม อืม จริงๆผมใส่น้ำเยอะ แต่ว่าน้ำมันแห้ง น้ำมันลด นะครับ ก็เลยน้ำน้อย น้ำลดตอเริ่มผุด <laughs> ก็เริ่มเห็นตอน อืม อืม ไม่คือหรอกครับ เราต้องไปหาช้อนมากินก่อน เราไม่คล่องแคล่วเหมือนกับ ต้นฉบับเขา อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยครับอยากจะปังอยากจะดังอยากมีคนรู้จักเหมือนคนอื่นเขาแพลตฟอร์มใหญ่ๆเขาขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับขอให้เจริญครับสวัสดีครับ